25นะครับ26นะครับ27นะครับ
ตราบใดที่อำเภอยังเปิด <laughs> แสดงว่ากูยังมีสิทธิ์แจ้งเกิดได้เสมอ <laughs> ว่าแล้วกับปาก ด้วย
test อ่ะสวัสดีครับ
ต้องปรึกษาโตโน่นะรุ่น
ผมวันนี้เดี๋ยวไปลอง test นะครับ Honda Click 160 นะครับ ชามเดิมปรับ องศานะไล่เม็ด ใช้เม็ดอยู่ที่ อันนี้อยู่9 92 นะครับ ไปเดี๋ยวไปลอง test หน้าไมค์กัน ปรับองศานะครับชามเดิมปรับองศานะ ผมหนัก86สูง176นะครับ เราจะลองนั่งโต้ดูก่อน ตอนแรกนะครับเจ้าของรถไปใช้ชามของ PCX นะครับชามนอกชามในชามเดิมนะครับ ผมก็เลยว่ามันวิ่งไม่ได้ครับผมก็เลยเอาชามเดิมนะครับ เดิมๆติดรถเลยมาลองปาดดูนะครับ อ้าว120นะครับโอ้โห กำลังมันเลย เป็นคลิกตัวคอมไบเบรกนะครับ เป็นสีขาวคอมไบเบรกล้อดำ แต่บอกเลยว่าต้นโคตรจัดอะปืดปราด อารมณ์ออกตัวโคตรดีครับ แต่ผมตีนิดนึงนะมันเป็นชามเดิมมีร่องนะครับมีร่องแล้วเวลาเราปาดมันเหลือร่องนิดนึงนะครับแต่ไม่เยอะ เนี่ยผมตีตรงนี้แหละนะครับ อย่างอื่นผมก็ว่าโอเคนะครับเพราะว่ารถ ใช้งานมา 10,000 นะครับ 7,228 กิโลนะครับ มันค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วก็ชามด้านบนมันมีร่องนะครับ ผมก็เลยบอกเจ้าของไปว่าอาจจะไม่ได้ สุดอย่างที่คิดนะครับเพราะว่า มันมีมันต้องปาดเยอะกว่าปกติไงแต่ถ้าชามเดิมนะครับเราจะปาดแค่นิดเดียว แต่ถ้าชามมีร่องปุ๊บเราก็เอาเกือบจนหมดอะ เหลือไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าหมดเลยมันจะบางนะครับชามมันจะ สายพานมันจะดังด้วยนะครับ ไปที่เดิม เจ้าหอ ไฟแดงนะครับสะพานเจ้าหอ ปลายทางพีกษัตริย์นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองนั่งโต้นะครับว่าสุดเท่าไหร่ แต่ผมบอกเลยคันนี้บิดโคตรมันอะ ต้นโคตรจัด ไปครับลุย ยาวๆเลยครับ ตอนนี้122อันนี้นั่งโต้นะครับไม่หมอบเลยครับตึงๆเลย ทั้งหน้าทั้งตัวทั้งขานะครับตึงหมดนะครับแขนด้วย122นะครับ122นะ23 25นะครับนั่งตึงนะครับ125ตอนนี้ตึงทุกอย่างครับ ตึงยันไข่นะครับตอนนี้23นะครับ ไหลๆเลย25นะครับ26นะครับ27นะครับ27นะครับเพื่อนๆ127นะครับนั่งตึงนะเพราะว่าอันนี้ผมก้มแค่มองเห็นกล้องนะครับเพราะว่าถ้าก้มเยอะมันมองไม่เห็นนะครับผมพยายามจะให้มองเห็นนะครับ นั่งตึงนะครับ127นะครับ ผมบอกเลยถ้ามีรถไหลๆบอกเลยว่า โคตรดูดนะครับดูดแรงมาก สรุปนะครับเป็น127นะครับเพื่อนๆสุดๆแล้วนะครับวิ่งได้127นั่งตึงนะ127ก็ไปลองหมอบเอาแล้วกันเพราะว่า ผมลองรถผมส่วนมากผมจะไม่ค่อยหมอบนะ ผมจะเอาแบบอารมณ์แบบตึงๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับนั่งประมาณนี้เลยนะครับมันจะก้มนิดนึงก้มเพื่อให้กล้องมันเห็นนะครับหน้าไมค์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ก้มถ้าก้มจนสุดนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นหน้าไมค์ไง มันจะบังหน้าไมค์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก้มแล้ว ปรับชามเดิมนะครับองศา ใหม่นะครับแล้วก็ไล่เม็ดนะครับประมาณนี้นะครับ วิ่งได้127นะครับชามเก่านะไม่ใช่ชามใหม่นะครับ ส่วนมากที่ชามใหม่ๆที่ผมปรับนะครับก็จะมีแตะ130นะ แต่นี่มันเป็นชามเก่าแล้วก็มันค่อนข้างจะมีร่องนิดนึงนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้นะครับในการปาดเยอะนะครับ ถ้าปาดไม่เยอะปุ๊บร่องสายพานมันจะเหลือนะครับมันจะเป็นเส้นนะครับผม ร่องชามนะครับมันจะเป็นเส้นผมก็เลย ค่อนข้างจะปรับเยอะนิดนึงนะครับตัวชามเก่านะครับแต่ไม่มีเสียงดังนะครับเครื่องเงียบๆเลย นั่งตึงนะครับ127ถ้วนๆนะครับ อาจจะมีบวกลบนะครับถ้ามีลมมีอะไรช่วยนะครับตอนนี้คือวิ่งสดๆเลย แต่ต้นบอกเลยว่าโคตรจัด บืดน่ะ กระแทกแบบปรื๊ดปรื๊ดเลยหงายหงายอย่างนี้นะครับ ว่าสนใจก็เข้ามาที่ร้านครับราคาไม่แรงนะครับ ถือชามเก่าหรือว่าชามใหม่หรือว่าอยากให้สั่งชามทำก็ได้ครับสามารถเข้ามาที่ร้านได้ ส่งหน้าไม้ตึงๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ127 128นะครับ130นะครับถ้านั่งตึงนะครับ ก็คือถ้า ทางโล่ทางแบบมีรถดูดๆหน่อยก็ ถ้าหมอบด้วยนะครับก็มี138บวกนะครับ แต่บอกว่าเลยจนโคตรปรื๊ดนะครับ พุ่งปื๊ดปราดเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับชามเก่า ปรับใหม่ไล่เม็ดใหม่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ127สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ถามว่ามันดีนะ ต้นมันไปออกตัวโคตรดีอ่ะบอกตรง บิดโคตรมัน เสียงเงียบด้วยนะครับไม่ดังนะชามเก่าแต่ไม่ดังนะครับ ว้าว แต่ไม่ถึงก็ยกล้อนะมันไม่แรงขนาดนั้นนะครับ เพราะเราไล่เม็ด6 เม็ดนะครับ ผมส่วนมากผมจะไล่6 เม็ดนะครับเพราะว่าถ้าผมเคยไล่4 เม็ด3 เม็ดมันมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเหวี่ยงนะครับใช้นานๆนะครับ ใหม่ๆดีแรงจัดนะครับแต่ว่าใช้ไปนานๆปัญหาเกิดก็คือ ข้อเหวี่ยงหลวมบ้างอะไรบ้างนะครับลูกปืนหลวมผมก็เลยไม่ค่อยไล่นะครับ4 เม็ด นะครับ5 เม็ดนะครับผมจะจัด เต็มเลยครับ6 เม็ดนะครับดูไปเลยนะครับ เพื่อรักษาพวกข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ แล้วรถไม่มีเสียงดังด้วยนะเสียงเครื่องเงียบมาก รากยาวไปเลยครับ เนี่ยถ้ารถจะเยอะนะบอกเลย